สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ กับเกม SPORE part ที่หกค่ะ อ่า เดินทางมาถึง part ที่หกแล้ว อะไร <laughs> บ่นอะไรเมื่อกี้ เรือเครื่องบิน เดี๋ยวเราตีอะไรก่อนดี อ่ะตีแดงก่อนก็ได้ สปอร์ที่อพยพ คือแล้วนี่ทำไมมันทับกันแล้ว เดี๋ยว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  ดู โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สามตัวทับกัน อ่า ไม่พอใจ ไม่พอใจ ขอโทษนะครับผม มันจะไปเออ เครื่องบินเราไปแล้ว อันนี้ใกล้ดี นี่ใกล้สุดละ อ่ะ สั่งเพิ่ม สั่งเพิ่ม เอา ใช่ เรามีกี่ป้อมปืนเนี่ย สองเหรอ สาม อ่ะ สั่งเพิ่ม สั่งเพิ่ม ตุ้ม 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 แหวะ เร็ว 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 นี่อะไรอ่ะ อ่ะ ยิงมิสไซล์ดิ เนี่ย ไอ้นี่ไง เงา ว้าว โอ้ อ๋อ ถ้าเราจะใช้ไอ้พวกนี้เราต้องเสียเงินด้วย เพิ่งสังเกต นึกว่าแบบ เอ้ย เห็นมีใช้ได้เลย ก็นึกว่าใช้ได้ มีเสียเงิน โอ้ ต้องคิดดีๆแล้ว ตีเข้าไป ตีเข้าไป อ่า น่าโกรธแล้ว อย่า เร็วเร็ว เอื่อย เร็วเข้ารีบยึด รีบยึด เร็วนิดเดียว โอเค นี่ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเมื่อกี้ หางม้วนสปินเลย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เปลี่ยนบ้าน ไปบุกต่ออย่างรวดเร็ว อุ้ย ยักษ์ใกล้ๆเอง อะไรอีกครับ จะเพิ่ง เอ็ดและไม่ชื่อ โอ้ย ยึด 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 เออ เย่ อะไร โอ้ ที่ไหน โอ้ อันนี้ ใช่ โอ้โห หน้าบ้านเราเลยช่างยาม ตี ตี โอ้โห สามหมื่นหก Destroy all city โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ อยากลอง <laughs> ตี ตีถึงไหมล่ะเรือนะ โอเคถึงอยู่ เฮ้ย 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 นั่นไง <laughs> น้อย นี่ โอเค นี่ยึดแล้ว อ้อมมานี่ อย่าไปป้ากับยักษ์ล่ะ ไหนล่ะ เอานี่ไง เอ้า สิป้ากัน มาสิป้ากัน อ้อม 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 โอ้ย ยักษ์อยู่ตรงหน้าเลย ลงน้ำได้ไหมล่ะ ลงน้ำได้ไหม ลงน้ำไม่ได้ อย่าบินทางนี้นะ อ้าย เลาะ เลาะออกไปด้านข้าง แล้วก็ตี เออ เอาทำไมไม่ตี ไกลไปเหรอ ตี ไม่ถึง มันถึงแค่ตรงช่วงนี้ โอ้ย เรือตีต่อไม่ได้ เครื่องบิน นี่แน่ ลำละสามพัน <laughs> อ่า ไหนๆเรือ อันนี้ก็ไม่ได้แล้ว มันยึดนี้ก็ได้ เงา เงา ปิ้ว ปิ้ว บูม จี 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 เย่ ยึดได้แล้ว ได้ มาต่อ อุ้ย สองหมื่นสี่ เอ้ย เดี๋ยว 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 นึกว่าแบบจะให้เล็งก่อน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เอามาดูมุมนี้ก็ได้ ไหน ไหน มีทราย ปู <gasps> Congratulations อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ <gasps> เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ แรงมาก กดจิ้มทีเดียว หาย บ้านฟ้าก็หาย คือไม่ตอนแรกเรานึกว่าแบบ เออเนี่ยมันจะเล็งอย่างนี้ก่อนไง แบบกดแล้วมันเล็งก่อนที่จะได้กดปุ๊บไปปั๊บเลย ผิดคาด โอ้โห สุดยอด สุดยอดขีปนาวุธ โอ้ กดทีเดียว ไปหมดเลย บ้านศัตรู ขนาดบ้านพันธมิตร บ้านฟ้าที่หน้าเขียวก็ไป โอ้ ขอโทษนะเพื่อน อาจะอาจะ ทหารอาจะ อาจะ เอาล่ะค่ะ ด่านอารยธรรมก็จบแล้ว ต่อไปเราจะได้วิวัฒนาการแล้ว โอ้ to space อวกาศ อู้เราจะออกอวกาศแล้วเหรอ ตรงดิ่งเลย โอเค วิวัฒนาการต่อ แทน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 หืม วิศวกรเข้าไปแล้ว ค้อนไม้ด้วย ยะ โอ้ สร้างยานอวกาศ โอ้ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย เอานี้ดีกว่าเท่ นี่นี่นี่ เออ ค่อยดูมันมีหลายห้องหน่อย เอาประมาณนี้ละกัน โอ้โห ดีไซน์โคตรแย่ <laughs> ดีไซน์ได้แปลกมากเลยเรา ปีกใหญ่หน่อย ให้ดูมีความเคลื่อนที่ได้ในคล่องตัว ประมาณนี้แหละ ตั้งชื่อ Your Spaceship เอ็ม เค สองพัน เซนในการตั้งชื่อเราทุเรศมาก อ่า นี่แหละ ยานอวกาศของเรา เอ็ม เค สองพัน เอ็ม เค สองพัน เข้าสู่ด่านอวกาศแล้ว โอ้ ใช้เวลานานกว่าที่คิด นานเพราะสร้างยานนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแมวมาจากไหน ไหน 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 โอ้ ว้าว เย้ ยานอวกาศของเรา เอ็ม เค สองพัน Welcome to space โอ้ อะไรเนี่ย ลองเข้า tutorial ก่อน ก็ลง ไม่ใช่ คลิกขวาไป อ่า ยัวเมาส์อ๋อ เมาส์ เมาส์ขึ้นเมาส์ลง เพื่อบินขึ้นบินลง โอ้ย มุมกล้อง มุมกล้อง ขวาแล้วกัน ดูคุมง่ายกว่า ไอ้ โอ้ย นี่ก็สูงกว่า คีย์บอร์ดเถอะ เออ อ่า ลง เออ อ๋อ นี่ไง มีในแมปดูด้วยว่าเราบินผ่านตรงไหนแล้ว อุ๊ย จุจุ เอ้ย วืด โอ้ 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 ปิ้ว โอ้ย บินยาก นี้สูงแน่ๆ เอ้ย เย่ถูก นี้ต่ำอ่ะ โอ้ย โอ้ย เออ Good job อะไรอ่ะ สแกน หืม เรดาร์แล้ว หืม อะไรสปีชีส์อะไรอ่ะ สแกน Active อ๋อ คือเข้ามาตรงนี้ว่าเราใช้เครื่องมืออะไรอยู่ โอ้ย มองไม่เห็น ไม่ใช่ เดี๋ยว มุมกล้อง อ๋อ คลิกเมาส์กลาง โอ้ คลิกซ้าย เออ อ๋อ นี่สแกน แกว่าคือตัวอะไร Excellent อะไร ดูดขึ้นมา อ๋อ แมว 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 อุ๊ย อุ๊ย โอ้ ไอ้เจ้านี่นี่เองที่มันดูดเครื่องบิน เอ้ย ดูดสัตว์เลี้ยงของฉันไป น้อยแน่ แล้วฉันได้ต้นไม้มาด้วย เย้ แล้วไปที่ไหน อ่า ต้นไม้คืน โป๊ะ เอื่อย ปล่อยจมงี้เลยเหรอ อ่า ปล่อยขึ้น ปล่อยขึ้น อยู่ไหนกันล่ะพวกเองนะ เพิ่งจับเมื่อกี้แล้วฉันก็ลืมแล้วด้วย เอาในแถวนี้ ปล่อยคืนกดค้าง เอ อ้าว เควสบังคับให้ดูด ดรอปสัตว์นี้ไว้ใน ถ้าดรอปลงกำแพงเหรอ หมวดอาวุธ โอ้ ฟอยฟอยฟอย ใช้อาวุธแล้ว กำจัด อ้าเงาเงาบีบบีบ มองไม่เห็นต้นไม้บางอ่า ไหนอุ้ยสองตัวนี่แน่ตาย วืดโดนผิดตัว อ่า ขอโทษนะ เฮ้อเออ อีกตัวหนึ่งยังไง อ้อยมองไม่เห็น นี่นี่แน่นี่แน่ อะไรซื้อของ ต่อซื้อไอเทม โอ้ ต้นไม้บัง ว้าวได้โล่โล่ กัปตันเราเป็นกัปตันแล้ว มีคอลเลกชันโอ้ my god อะไรเนี่ย โอ้โหอาวุธโอ้โห โอ้โห เยอะแยะ ออกจากระบบ อะไรนะ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ออกจากชั้นบรรยากาศโลกอ๋อ อุ๊ยระบบดาวอย่างนี้เลยบินไปดาวเออนี้ ปิ้ว โอ้โห สู้ จะอึ เรดาร์ของเราตรวจจับอะไรได้บางอย่าง สแกนหา เออนั่นมัน ยานอวกาศแล้วก็มี อะไรอ่ะ อืมปอย ปอย อืม เดี๋ยวนะเราดูตรงนี้ก่อน อุ๊ยอุ๊ย สแกนเนาะ โอ้ภาษาต่างดาวอ่านไม่ออก สแกนสแกนสแกน เอเลี่ยน <chuckles> หืม หือ อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้ลบออกจากชั้นบรรยากาศ ลบแล้วไปออกกลับไปที่โลกกลับไปที่โลกเรา อ้าว อ๋อ ลบอีกที ออกจากชั้นบรรยากาศแล้วก็ต้องออก ออก ออกอีกที อ๋อ ฮะ นี่คือออกจากชั้นกาแล็กซี่ทางช้างเผือก <gasps> นี่เราอยู่ในทางช้างเผือก ก็แง่ล่ะ โอ้ โอ้ สวย เวียนหัวแล้ว โอ้ ไงดาวอยู่หลายล้านดวงเลย เอ๊ะ อันนี้ quest หลักเหรอ หรือยังไง อันนี้ชี้ไปทางไหน ชี้ไปที่ใจกลางกาแล็กซี่ด้วย โอ้ โอ้ อุ๊ย เออ รับสัญญาณได้ แวววิญญาณปรากฏบนเรดาร์ ฮะ เมือง เมืองอารยธรรม โอ้โห สภาพ มีสิ่งมีชีวิตด้วย แกะสแกะ ตรวจจับอะไรได้อีก อืม มีการติดต่อเข้ามา คำเตือน ก๊อก โอ้โห น่าโกรธด้วย ก๊อกเหรอ เราไม่ใช่ก๊อกนะ คำเตือน อ้าว เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยว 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 อุ้ย ในแผนที่ เฮ้ย สามลำ อ้า เดี๋ยว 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 ตีได้ไหมเนี่ย มิน มินเดอร์โพชั่น มิสไซล์ อะไรวะ เดี๋ยว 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 อ้อ เออ ลูกนก ยิง นี่ โค ยังไงต่อ นี่แน่ นี่แน่ อ่า เออ จุก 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 นี่ อ้าว ไม่โดนเว้ย นี่แน่ โอ้ย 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 นาโดนยิง นาโดนยิง นี่แน่ เฮ้ย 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 ชุบ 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 รีโหลดดิ้ง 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 นั่นหนึ่ง โป้ง อะไรอะโดนโจมตีเฉย เฮ้ย เอ๊ะ เดี๋ยว คุณคุณ คุณคุณนั่นเราอะ ชูเลีย เออลูกหลานของเรา เนี่ย โอ้โห อยู่ใกล้กันด้วย ชูเลีย ลูกหลานของเรา อีกจักรวาลหนึ่งเหรอ กลับไปที่ your home world กลับไปที่โลกเรา เอ๊ะ จับสัญญาณได้ ซ่อม ฟรี <laughs> ซ่อมฟรี เฮ้แสดงว่าในอนาคตจะมีเสียเงิน เทรด อ๋อ อะไรอ่ะ โอ้ ขายนี้ได้ แต่ไว้ก่อน อ่ะ พันธมิตรศัตรูเฮ้ย อ๋อ ถ้าเปิดนี่คือ อ๋อ นี่คือที่เราไปเมื่อกี้ มันจะขึ้นว่าเราไปมาแล้ว เควสหลักเราชี้ไปทางนี้ เออ อะไร โอ้ อะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะให้วางบ้านที่นี่เหรอ บ้าเปล่า โอ้โห สภาพ โอ้โห ทะเลแม่ง โอ้โห ลงไปกันได้ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้ย โอ้ หาโซนจริงเรา <laughs> พลังงานลดเลย อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน ได้เนาะ ปิ้ว โอ้ ว้าว โห สร้างเมืองงี้เลยเหรอ โอ้ อยู่ได้เหรอ อุ้ย มีบาเรียด้วย อ่ะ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  เข้าหน่อย เข้าหน่อย Congratulations รัก นั่นไง ไม่ ไม่ทันขาดคำ <laughs> ยังไง <laughs> รักษา แล้วก็รีชาร์จพลังงาน โอ้โห แสดงว่ามีจำกัดในการบินด้วยนะเนี่ย บินไกลไม่ได้ เดี๋ยวพลังงานหมด เวทกลับไปที่โลกเรา ยู ไม่รู้เรื่องครับ คุยอะไรกัน อ๋อ ถ้าอยากรักษายานฟรีกับรีพลังงานฟรี เราต้องกลับมาที่โลกเราเลยที่ไม่ใช่ไปตั้งรากฐานที่อื่น มารักษาที่บ้านเกิด โอ้โห เอาละค่ะ part ที่หกก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน part ที่เจ็ดค่ะ จะเป็นภารกิจยังไงไม่รู้ จะเล่นได้ไหมไม่รู้ เพราะเราไม่เคยเล่นจบเลย เพราะมันเล่นยากมาก พอเล่นถึงด่านอวกาศทีไรเราออกเกมตลอด กลับไปเริ่มโหมดเซลล์ใหม่ทุกที <laughs> อ่า มาลองลุ้นดูกันว่าเราจะเล่นได้จนจบไหม ขอบคุณที่รับชมค่ะ